เห็นของชิ้นนี้ไหม ของดี
ไม่เห็น
ไปดิ พี่ไม่เบิ่งพี่
ไม่เบิ่ง
พี่ต้องแหวกลูกตาออกมาดูออกมาล้างน้ำก่อน
เฮ้ยล้างน้ำเลยเหรอโอ้โหตาแห้งหมดดิ
เอามาละ เฮ้ยเราหยิบอะไรมาวะเนี่ย เอ้าปืนมันลั่นเองเหรอ อะไรไว้ไม่ทันยิงเลย ไม่ได้จะยิงจะวางมันวางยังไงวะ
สีเหลือง
สีเหลือง
ปืนมันยิงเองวะโอ้เหลือเชื่อเลยไม่เล่นละ
เดียวพี่โน่ สเต็กนะพี่
ว่า
อันนี้มันป้องกันของพังไหมพี่
ใช่ใช่ยกไปเลย
Let's go ทางนั้น ผมลากมาเลยแล้วกันเฮ้ย เอาโค้งหน่อย เฮ้ยไอ้น้ามา
เอ้ย โอ้โหนะไอ้นะดีนะมันของ
ยิงของใหญ่เลย
เอาดิจับผมทุ่มพื้นพี่ เอากระบองฟาดเลยสวย สวยสวยสวย เฮ้ยต้องอย่าจับขาจับหัวจับหัว สวยสวยสวย คนเดียวแล้วกัน
อู้อู้อู้เออ
เอาช่วยกันสิช่วยกันช่วยกัน หุยเล่หุย
สวย
ตายยังตายยัง
ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่
ตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยว1,500 เราปล่อยนะเราปล่อยนะโอเค
ดันดัน ต้องดันตู้ก่อนต้องดันตู้มาก่อน
ไป
ได้พี่ได้
สู้ไปดีกว่าไป
อะไรนะตามตู้เหรอพี่
ดันดันดัน ดันตู้ ปึ๊บ ยกเฮ้ยเอาฝั่งไหนตั้งอ่ะสรุปอ่ะ
โอ้ แรงเยอะ แรงเยอะจัด
ไม่รู้
เอาฝั่งนี้ตั้งแล้วกันนะ
ใครเป็นคนจัดท่าไม่รู้
เอาฝั่งนี้ตั้งแล้วกันดันเข้ามา ปึ๊บ สวยอะ ทีมงานคุณภาพจัดจัด ทำไมตู้มันเอียงวะมันจะล้มปะเนี่ย
ไม่ลงหรอกมั้ง
ไว้งี้แหละทั้งนั้น
โอ้ย
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นพี่
เอ้ย
เก็บกล่องแดงด้วยนะพี่อย่าลืมเก็บกล่อง
มาแล้วจ้าเฮ้ยโอ้ติด
มาแล้วมาแล้ว
เอ๊ะ
เฮ้ยพี่ ไม่นะ
เอ้ย
พี่ช่วยกันยกได้ไหม หรือว่าจะไว้รอบหน้าดีวะ มันไม่ทันแล้วปะ
หน้ารอบหน้ารอบหน้า
มันไม่ทันแล้วพี่ต้องดึงออกมาอย่างเดียวละ เดี๋ยวพัง
เออ เออ
โอ้ย
โอ้ใครวะ
พี่ ผมก็ยืนแอบสุดแล้วนะเนี่ยพี่จะมาชนผมอีก
อะไร ขวางทางรถอ่ะ รถจะเดิน
รถจะเดินวัด นี่ไงพี่บนหัวเรานี่แหละอ๋อเขาพยายามเอาลงมากันอยู่
อืม บนหัวเรา
โอ้ย
โอ้ยขวางทางคนจะเดิน โอ้มันนาวต่างรุด เจอข้างหลัง
เฮ้ยพี่ ดูดผมด้วยดูดผมทีแล้วผมมีแค่10แล้วผมมีแค่10พี่ ช่วยด้วย
เดี๋ยว
เอาไม่ทัน
ช่วยด้วย
ต่อหน้าต่อตามาตายต่อหน้าพี่ได้อย่างไรเฮ้ย ฮะมาตายอย่างนี้ไม่ได้นะ พี่อุตส่าห์ช่วยความหวังดีพี่มันไม่มีเลยอย่างนั้นเหรอมันไม่จีรังขนาดนั้นเลยเหรอฮะ โอ้โห ขนาดพี่เกมยังรอดทำไมเองถึงไม่รอดเฮ้ย
ลั่น
แล้วก็
ตอบพี่สิโอ้ตอบพี่อย่าง
ปวดแล้วป่ะพี่
ผมจะตอบยังไงเล่า
เงียบถึงเป็นหัวแล้วก็ตอบพี่มา
คือ
ตอบอย่างอีกอย่างอีก
แบบ ดีนะในที่สุดก็มีคนเจอมนุษย์ต่างดาวสักที
หญิงนะเด็ก
แล้วแบบกูโดนชุบขึ้นมา
หญิง คุย
แล้วแบบ
ด้วยนะหญิงนะเราอะฮะ
บอกว่าพี่ตายเพราะอะไรพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อว่าตายเพราะมนุษย์ต่างดาวในที่สุดก็มีคนเจอสักทีเฮีย
เออ เด็กใจ
เอาตายเพราะต่างดาว
วัยรุ่นสมัยนี้ไม่อยากคุยคนเฒ่าคนแก่ชวนคุยก็ไม่คุยเหลือแต่หัวก็คุยได้ยังไม่ตายหน่อย
เออ โอ้ไอโปรวาโลแรนต์ยิงปืนเล่นเสียของหมด
เด็กใจกับพี่ น้องก็ไม่คุยกับผมอะพี่เหลือแต่หัวคุยได้นะไม่คุย เลยที่อย่างเงียบเนี่ยทำเป็นส่งตาเขียวๆพี่
เกิดไปนะเกิดไปนะ
ดูเห็นไหม
เอาถุงฟาดหัวมันเลย
ตาแดงตาเขียวเนี่ยเห็นนะ เออ
เอาถุงขึ้นฟาดหัวมันเลย
ไปแล้วนะ
ตัวอะไรก็ได้พี่ แล้วจะจับมานั่งปรับอบรมไม่หมดเลย เออไม่คุยไปเนี่ย
แม่งรู้เองว่าจะฆาตกรรมเดินหนี
ยังอยู่ ปิดประตูด้วยวะ
พี่การเชื่อป่ะถ้าแบบ
ว่า
ผมยังไม่มีใครตายแล้วชุบผมขึ้นมาแล้วถ้าผมพูดปุ๊บพี่หาว่าผมเป็นบ้านะเชื่อป่ะ
ใครบอก
ขอบคุณครับผม เอาไปถุงเงิน ถุงเงินไป
เออ
เอ้ยแล้วรถเข็นไปไหนแล้วนะเอา
อ้าว <laughs> ตายได้อย่างไร
พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อ ว่ามนุษย์ต่างดาวมันเพิ่งไปเมื่อกี้นี้แค่ผม ตามหารถเข็นจนได้ไง
มีชิ้นใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ
เราจำเป็นต้องเอาด้วยเหรอ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องเอาหรอก
เอา อ่ะสรุปยังไม่ชุบพีเหรอเมื่อกี้
ชุบมาแล้ว
พูดแล้ว
ตายใหม่แล้ว
แล้วตายรอบหนึ่งหมด
ใช่มันใช้ชีวิตคุ้มมากเลยมันออกมาได้สามก็ตาย
ถือไปพี่ถือไป อ่ะมาถือไป
พี่มันพูดว่าถ้า
โอ้ย
พี่เชื่อไหมถ้าผมเกิดมาเนี่ยถ้าผมไม่พูดเขาจะหาว่าเป็นบ้าแล้วปุ๊บ ตกเขียวตายอีกรอบหนึ่ง
<laughs> มีนี่อันหนึ่ง
ชิ้นใหญ่ชิ้นหนึ่งอันนั้นเป็นตู้อะดิ มันเป็นตู้ยักษ์อะไอตู้อะไรนะตู้เซิร์ฟเวอร์อะ
เฮ้ย 4 คน5คนไหว
รู้สึกว่า
ตู้เซิร์ฟเวอร์หรือตู้อะไรนะเรียกว่าตู้อะไร
ตู้เย็น
อยู่ข้างบนนี้เหรอ
เครื่องชงยาปะเครื่องชงยาปะ หรือว่าอะไรอ่ะมัน
ถามเหมยสิพูดให้เหมยพูดที่ปิดไมค์อยู่อะลองถามเหมยเหมยไอ้เครื่องเฮี้ยนี่มันคืออะไรตอบถามไป
<laughs> หลับไปแล้วมั้ง
น่าจะได้ยินอยู่นะพี่
ไม่ได้ยินพี่ไม่ได้เปิดไมค์ เออ หลับแล้ว ตรงเนี้ย เอ
<laughs>
อ้าว
อ
ฉันผิดไหมเนี่ย
เออบอกไปสิว่ามีคนฝากถามว่าไอ้เครื่องเฮี้ยเนี่ยมันคือเครื่องอะไร เออ
สรุปมันเครื่องอะไรเนี่ย โอ้ยติดบั๊ก what the fuck
โอเค
เอาเข้าไงอ่ะ
สรุปมันเครื่องอะไร
โอเค
ลบใช่ไหม
ได้พี่สบายชิวกดเลยกดเลย
แมวอันนั้นออกมา
เอา
อะไรหรอ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
<laughs> กอง ระเบิด
เราจะมาดูนะฮะภายใน 3 2 1
โอ้ม
สวย
รวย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 
ไปทุกคนรถเข็น
ไปไปเอาเลือดไป ใช่
นะพีเกิดอะไรขึ้น
อันไหนอ่ะ
ช็อตเมื่อกี้
เหตุการณ์ไหนล่ะ
เหตุการณ์เมื่อกี้
แม่งคือมันลื่น
พูดยากนะ อ๋อ โอ้ยใครชนกูว่า
เฮ้ย ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
มีรถเข็นก็เหมือนมีรถถังแล้วเราอะ
กูก็ว่าอยู่ทำไมกูวิ่งหนืดหนืดกูอยู่ในรถเข็นเหรอเนี่ย
ใช่
ต้อง เราต้อง
ไม่รถเข็นนะอันนี้รถวิ่ง
ประเด็นคืออะไรเราลืมชิ้นหนึ่งไปใช่ไหม
ใช่ได้ไง
ช่างมันไม่เป็นไร7,000เองเรารวยอยู่แล้วโอ้โห
ใครรวย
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 รถเลย
อยากให้รู้นะใครรวย
ใครรวยอ่ะ
ใครรวย
ใครรวยพี่
เออนั่นสิใครรวย
ยกไม่ไหว
พี่เกมใครรวย
ยกไม่ได้
เกมใครรวยพี่
เออไม่ไปพี่ ได้แล้ว ต้องตะแคงโอ้พังเลย
เอา
พี่การใครรวยอ่ะ
สรุป เออพี่การใครรวย
มะเขือ
เขือโอเค
แม่งกูอยากยิงโป๊แก่ว่ะ
ยังไม่แยกย้ายกันอีกเหรอเนี่ยตี 1:30แล้วนะ
ไปไปไปแยกย้ายแยกย้าย
เออไปแยกย้ายแยกย้าย
หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย